ต้องขอกราบเรียนถามเจ้าคุณอนิลมานว่าพลังทางธรรม ทำไมถึงมาผสานกับพลังทางการแพทย์ในครั้งนี้คะ
เจริญพรมีคำคำหนึ่งง่ายๆเลยตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆแล้วก็พระองค์ก็เริ่มที่จะเทศนาพระองค์ก็เริ่มที่จะสอน แล้วก็สอนได้ชุดหนึ่งครับแล้วก็พระภิกษุประมาณเนี่ยหกสิบรูปเนี่ยพอได้มาชุดแรกเนี่ยพระองค์ก็ให้ mission ของพระองค์นั้นชุดแรกว่าบหุจนหิตายะบหุจนสุขายะโลกานุกัมปายะซึ่งความหมายก็คือว่าขอให้ท่านทั้งหลายเนี่ยออกไปสู่สังคมเพื่อ
อืม
ประโยชน์ของมหาชนเพื่อความสุขของมหาชน และเพื่อ ที่เราแปลกันตามสำนวนก็คือเพื่อ อนุเคราะห์โลกแต่คำว่าอนุเคราะห์โลกนี้เป็นคำที่สำคัญ
ครับ
แต่นี่ถ้าเราไปดูรากศัพท์ในโลกานุกัมปายะโลกะกับอนุกัมปะเนี่ยโลกะตอนนี้ในภาษาไทยเราก็เป็นโลกแต่ว่าความจริงโลกจริงๆในภาษาพระพุทธศาสนามันหมายถึงธรรมชาติของความทุกข์เออ
ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาเราไปอนุกัมปาก็คือกัมปกัมปนาตแปลว่าหวั่นไหว
อืม
อนุแปลว่าตามเพราะฉะนั้นก็คือที่หมอบอกว่า
ค่ะ
love for humanity เพราะฉะนั้นการที่จะไปสอนการที่จะไปช่วยให้ความสุขนั้นเราจะต้องหวั่นไหวตามความทุกข์ของเขาก็คือเราจะต้องเข้าใจความทุกข์ของเขาเพราะฉะนั้นเราไปเพื่อที่จะช่วยปลดทุกข์
อืม อืม
อืม
ซึ่งเป็นทุกข์ทางธรรมชาติทุกข์ทางใจอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นกระบวนการบางอย่างในการสอนศาสนาในการสอนธรรมะก็คืออาจจะเป็นการทุกข์ทางใจแต่ว่าในคำสอนนั้นไม่ได้จำกัดอยู่ที่ทุกข์ทางใจ
ครับ อืม
เพราะว่าในกรณีหนึ่งที่มีพระป่วยแล้วก็ปรากฏว่าพระป่วยเนี่ยแบบอหิวาเป็นปรากฏว่าอุจจาระเต็มแล้วก็ทุกคนก็รังเกียจไม่มีใครไปดูเลย ปรากฏว่าพระพุทธเจ้าเดินเดินผ่าน ท่านบอกว่าเฮ้ยอะไรเกิดอะไรขึ้นท่านก็เห็นพระภิกษุป่วยนอนจมอยู่กับกองอุจจาระของตัวเอง
อ๋อ
แล้วก็ทำไมอย่างเงี้ยบอกว่าพระองค์นี้มันนิสัยไม่ดีอย่างงุ้นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นป่วยก็ไม่มีใครดูและไม่มีใครอยากจะดูหรอกอ่าเห็นไหมมันบ่ง
อืม
อ๋อ
บอกถึงความเป็นอยู่ของคนเราต้องอยู่ร่วมกันพระพุทธเจ้าท่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ได้
อืม
ท่านทิ้งบ้านทิ้งเมืองมาเราอยู่เป็นพระแล้วใครจะดูแล
อืม
อืม
ถ้าไม่มีใครดูแลท่านก็สอนพระอานนท์ว่าเอาไปเอาน้ำร้อนมาไปเอาผ้ามาพระองค์ก็ลงมือช่วยดูแลคนไข้เอง
อืม
ช่วยดูแลพระแล้วก็สอนว่าเนี่ยทิ้งกันไม่ได้นะเราคือมนุษยชาติ เราคือพระภิกษุใครจะดูเราแล้วไม่ไม่ไม่เราไม่รู้ไม่ดูกันเอง
ค่ะ
ครับ
ก็เลยพระองค์ก็เลยสอนว่าเนี่ยถ้าใครอยากที่จะเข้าถึงตถาคตเนี่ยให้เข้าหาแล้วก็ดูแลคนไข้ดูแลคนป่วย
ค่ะ
อ๋อ
นะมันก็คือ concept ตัวนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเรามาเจอคำสอนตรงนี้มันซึ่งเป็นพุทธศาสนาแต่เนี้ย ประเทศศรีลังกา ซึ่งเป็นมีมีความสัมพันธ์กับประเทศไทยนี่มีความสำคัญระยะยาวนานตั้งแต่ยุคสุโขทัย
ครับ
สัมพันธไมตรีระหว่างกัน
ใช่ ทั้งสุโขทัยสุโขทัยก็อย่างเช่นท่านสุโขทัยตั้งเนี่ยพระเจ้ารามคำแหงอย่างเงี้ย
ครับ
ก็ตอนนั้นเราก็จะตั้งการที่จะมีพระสงฆ์ตั้งสังฆราชขึ้นมาท่านก็หาพระไม่ได้ก็ได้ลังกาวงที่อยู่นครศรีธรรมราช
อื
ท่านก็นิมนต์ท่านขึ้นมาเป็นเนี่ยประธานสงฆ์ตอนนั้นสังฆราชตอนนั้น
ม
แล้วก็หลังจากนั้นก็พุทธศาสนาไล่เราก็เรียกว่าลังกาวงศ์ก็เกิดขึ้นแล้วก็พอมาอีกยุคหนึ่งใหม่พระเจ้าบรมโกศยุคอยุธยาปรากฏว่าศรีลังกามีปัญหา
ครับ
ศรีลังกาเนี่ยเพราะว่าอำนาจของไออาณานิคมไอพวกดัตช์อะไรต่ออังกฤษจนปรากฏว่าไม่มีพระเหลือมีแต่สามเณรโคงอยู่รูปเดียว
ค่ะ
อายุหกสิบแล้วยังเป็นสามเณรรูปเดียว
อืมอืม
ก็เลยทำยังไงล่ะก็จะฟื้นฟูยังไงล่ะสามเณรนั้นก็ไปทูลกษัตริย์ในตอนนั้นว่ามีวิธีเดียวก็คือกับประเทศไทยนี่
อืม
เรามีความสัมพันธ์และประเทศไทยพุทธศาสนายังรุ่งเรืองต้องไปขอพระบรมราชเนี่ยพระบรมราชูปถัมภ์จากกษัตริย์ในประเทศไทยอยุธยา
ครับ
ค่ะ
อา
ก็เลยพอได้รับทางอยุธยาก็เลยส่งพระเราไปนี่อุบาลีก็เลยกลายเป็นว่าสยามวงศ์เราก็เลยตั้งขึ้นมาของเรามีลังกาวงศ์
อืม
ของเขามี
แต่ตอนนี้ก็กลายเป็นนั่นเป็นเถรวาทธรรมดาแล้วแต่ของเราไปที่นั่นก็เป็นสยามวงศ์ทุกวันนี้เรามีสยามวงศ์
ครับ
ค่ะ
ตั้งทุกวันนี้คณะสงฆ์ศรีลังกาฟื้นขึ้นมาได้ก็เพราะประเทศไทย
อ๋อ ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือสัญลักษณ์แล้วก็ตอนหลังมาเนี่ยอย่างสมัยรัตนโกสินทร์มานี่ทางที่วัดบวรเองปรากฏว่ามีคณะลังกา
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนแล้วก็ พระพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ส่งพระนี่ไปช่วยเหลือในเรื่องโน้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาไปมามา
เท่ากับว่าประเทศไทยกับศรีลังกาเรามีความสัมพันธ์และสัมพันธไมตรีมาตั้งแต่ช่วงสมัยประวัติศาสตร์ ซึ่งวันนี้ดีมากๆเลยอะค่ะที่เจ้าคุณอนิลมานได้ประทานในเรื่องของเกร็ดความรู้ในของประวัติศาสตร์ด้วย
ใช่
แต่เมื่อสักครู่อะค่ะหัวใจสำคัญถ้าผิดถูกอย่างไรเดี๋ยวให้ท่านเจ้าคุณอธิบายขยายความในส่วนของนุ่นละกัน นุ่นเคยอ่านนะคะในพระพุทธศาสนา คือพระนามของพระบรมศาสดาหรือพระพุทธเจ้าอะค่ะมีหลายพระนามมากๆแต่พระนามที่เกี่ยวข้องกับว่าเป็นแพทย์เนี่ยค่ะคือคำนี้น่าสนใจคือพระองค์ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นหมอด้วยนะคะและในไตรปิฎกอะค่ะมีคำว่าพิสักกะพิสักโกอันนี้แปลว่าหมอยา
อืม
สัลลกโตอันนี้คือหมอผ่าตัดบางทีเรียกพระพุทธเจ้าว่าสัพพโลกติกิจฉโก โลกในที่นี้คุณผู้ชมถ้าสังเกตนะถ้าคนไปอ่านในไตรปิฎกอะค่ะจะเป็นโลกที่สะกดด้วยลอลิงกับโรค
รู้เรื่อง
อืม
ที่สะกดด้วยรอเรือนั่นหมายความว่าอะไรแปลว่าผู้เยียวยาทั้งทางโรคและโลกที่ภาษาอังกฤษก็คือ world นะคะแสดงว่าหน้าที่ของพระองค์ก็คือต้องแก้ไขโรคทุกอย่างและช่วยรักษาคนทั้งโลกอันนี้คือคำสอน ที่ต้องบอกว่าอากาลิโกมากๆคือไม่ได้ขึ้นอยู่กับเวลาทุกยุคทุกสมัยก็เป็นเช่นนั้น
ถูกต้อง เจริญพร เจริญพร
ในหลักคำสอนนั้นนะคะวันนี้มาผสานทั้งพลังทางธรรมกับพลังทางการแพทย์เพราะจริงๆก็ถูกบ่มเพาะวงการแพทย์ถูกบ่มเพาะจากพระราชบิดา วงการสงฆ์ก็บ่มเพาะจากพระบรมศาสดา ทีนี้นุ่นขอขยายความนิดนึง เพราะว่าตรงนี้มีคำสำคัญ
อืม
ให้เจ้าคุณอนิลมานช่วยขยายความ มนุษยชาติ มนุษยธรรม ตรงนี้ค่ะ
แน่นอนคำว่ามนุษย์เนี่ยเป็นคำที่ยิ่งใหญ่หลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ แต่นี้ถ้าเราทางพุทธศาสนาไอ้คำว่า human ในภาษาอังกฤษหรือคำว่ามนุษย์เนี่ยมันมีความสำคัญที่อาจจะเรียกว่า คนอาจจะไม่นึกถึงไอ้ความเป็นมนุษย์ของเรานี่มันเกิดขึ้นเพราะมีมนุษย์อีกคนหนึ่ง
ค่ะ
อืม
เราไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์และมนุษย์นะ
ครับครับ
อ่าแล้วการเกิดมาทางชีวภาพเนี่ยอาจจะเรียกว่าเกิดมาเป็นเนี่ยมนุษย์เราเรียกว่ามนุษย์ก็จริงแต่มันก็คือก้อนเนื้อที่
อืม ค่ะ
ครับ
มีแขนขาแต่ความเป็นมนุษย์เนี่ยเราได้มาจากมนุษย์อีกคนหนึ่ง
อื
เพราะฉะนั้น
ม
อืม
การช่วยเหลือซึ่งกันและกันมันคือธรรมชาติของมนุษย์
ครับ
ความรัก
อืม
อ่า
ความเมตตาไร้พรมแดน
อ่า
มันก็จะหล่อหลอมด้วยคำคำนี้แหละ มนุษยชาติ มนุษยธรรม
อ่าเจริญพร
อันนี้คือพระบรมศาสดาคือพระพุทธเจ้าก็บ่มเพาะแบบนี้เช่นเดียวกันในขณะเดียวกันในวงการทางการแพทย์ค่ะ
เจริญพร
พระราชบิดาก็บ่มเพาะถึงความเป็นหมอที่เวลาที่จะรักษาคนน่ะ ไม่จำกัดเชื้อชาติ วรรณะศาสนาใดๆทั้งสิ้น คุณจะอยู่ชนชั้นไหนก็ต้องรักษาคุณหมอขยายความให้ฟังหน่อย
ครับเราก็ได้รับการเพาะบ่มสอนกันมาตลอดนะครับว่า ทางด้านการในความเป็นแพทย์เป็นหมอเนี่ย เราดูแลทุกมนุษย์ทุกชีวิตที่เราสามารถดูแลได้โดยไม่คำนึงว่าจะเป็นใครยังไงที่สำคัญคือ กรมสมเด็จ พระราชบิดาของวงการแพทย์ไทยท่านก็ได้สอนมากขึ้นอีกว่า ฉันไม่ได้อยากให้พวกท่านเป็นแต่ แพทย์อย่างเดียวฉันอยากให้ท่านเป็นมนุษย์ด้วย อันนี้ก็คือความเป็นมนุษย์ก็คือเรามีหัวจิตหัวใจที่เราจะเข้าใจถึงคนที่มาให้เราดูแลด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้เรา ความเป็นหมออาจจะง่ายหน่อยในการที่จะเข้าใจว่าเรามอบเราช่วยโดยไม่มีเชื้อชาติศาสนาพรมแดนใดๆแต่สิ่งเหล่านี้นะครับที่เราอยากจะขยายขอบเขตให้มนุษย์ทุกคนก็สามารถมีหัวใจที่จะช่วยกันดูแลได้โดยไร้เงื่อนไขโดยไร้พรมแดนนี้เช่นกันนะครับ
อืม ครับเพราะฉะนั้นจุดเชื่อมของทั้งสององค์การก็คือทางฝั่งศาสนากับทางฝั่งแพทย์ก็คือการให้นั่นเอง
ใช่
ที่เป็นหัวใจสำคัญหลักๆมากๆเลย
ครับ